เดี๋ยวหน้านำเสนอค่ะ
อันนี้คือเป็น โรบินสันนะคะ ที่ครอบครัวจะเป็น แว่นตาที่ขายแว่นตาเจ้าของกำลังเป็นสีส้ม
ไหนมาดูแว่นตาสินี่เหรอ
ใช่
โอเค
มันหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้มันไม่คนซื้อเยอะแล้วค่ะ
โอเค
แต่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นที่นอนเอาไว้นอนคือโรงแรม
นอนตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
โอเคมีที่นอนด้วยเข้าทางไหนล่ะ
เข้าทางนี้เดินตามไปแล้วก็ขึ้น อันนี้ตรงนี้คือบันไดสามารถขึ้นไปหนึ่งแล้วก็สอง
โอเค
แต่ที่จะขึ้นหนึ่งต้องไปขึ้นสีอาตัม
หนูตั้งชื่อว่ายังไงของหนูอ่ะ
ตั้งชื่อว่า ตั้ง ตลาดกรีนมอ
ตลาดกรีนมอล
ไม่โรบินสันตลาดกรีนมอ
โรบินสันตลาดกรีนมอล
มันไม่ใช่คือ